สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับผมลี่นะครับที่ดินทำเลทองเนาะนำแปลงที่สวยนะครับมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีแปลงเนื้อที่ขนาด สาม ไร่มานำเสนอทุกท่านนะครับผมโปรโมชั่นนะครับผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ สิบสอง เดือนนะครับ แปลงนี้สนนราคาอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่น บาทเนาะ แปดแสนเจ็ดหมื่น ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ สิบสอง เดือนนะครับ อ่าแปลงนี้เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับเป็นครุฑแดงฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์ให้เนาะ พิกัดตั้งอยู่ที่ตำบลหนองประดู่นะครับอำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับผม แปลงนี้นะครับเหมาะมากเลยในการทำบ้านพักตากอากาศนะครับ หรือจะเป็นบ้านพักโคกหนองนา หรือเป็นคาเฟ่นะครับ แนวธรรมชาติ จะขุดเป็นโคกหนองนา แล้วก็ทำเป็นคาเฟ่เพื่อชมบรรยากาศ มีทั้งวิวเขาลมเย็น พบกับธรรมชาติใกล้เมืองกรุงนะครับ ตามคอนเซปต์เลยเนาะ เดี๋ยวภาพสวยๆนะครับ จากวิดีโอโดรนผมจะเอามาให้ชมกันตามกันมาเลยครับผม มาพบกับบ้านไร่สุขใจธรรมชาติใกล้เมืองกรุงกันนะครับผม แปลงนี้นะครับเนื้อที่ขนาด สาม ไร่นะครับ ที่จะขายราคา แปดแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ ด้านหน้าที่ท่านเห็นนะครับ เป็นทางทิศตะวันออกเนาะ ข้อดีของแปลงนี้นะครับผม สามารถหันหน้าออกทางทิศตะวันออก หรือจะเป็นทางทิศตะวันตกก็ได้นะครับ เพราะว่าติดถนนสาธารณประโยชน์กว้าง หก เมตรทั้งสองทิศทางเลยเนาะ นี่ครับผม วิวเขาสวยมากๆนะครับ แปลงนี้ ท่านหน้านี่ครับ ถนนสาธารณประโยชน์กว้าง หก เมตรนะครับ หันไปทางทิศตะวันออก มีเพื่อนบ้านด้วยเนาะ ไม่เหงาไม่เปี่ยวนะครับ ส่วนทางทิศตะวันตกนะครับ นี่ครับผม เป็นวิวเขาเช่นกันนะครับ กว้าง หก เมตรนะครับ สำหรับทางสาธารณประโยชน์เนาะ แล้วก็นี่เลยครับผม ด้านบนที่เห็นจะเป็นทางทิศใต้ ส่วนด้านล่างเป็นทางทิศเหนือนะครับ ทิศเหนือนี้มีถนนสาธารณประโยชน์เป็นเมนหลักกว้าง แปด เมตรนะครับผม ยังไงกันบ้างครับผม หลังจากชมคลิปวิดีโอผ่านโดรนไปเรียบร้อยนะครับ สวยไหมครับ แปลงนี้นะครับ เนื้อที่ สาม ไร่เนาะ เหมาะมากๆเลยนะครับ ทำบ้านพักตากอากาศบ้านโคกหนองนา หรือจะเป็นคาเฟ่นะครับ โอ้โห สวยมากๆเลยนะฮะ สำหรับท่านที่สนใจเข้าชมนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ โทรนัดหมายกันไว้ได้เลยเนาะ เดี๋ยวผมจะให้รายละเอียดไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับ โทรเข้ามานัดหมายผมสัก หนึ่งถึงสอง วันล่วงหน้าเนาะ ผมจะได้พาทุกๆท่านเข้าชมที่ดินด้วยตัวของผมเองนะครับ ที่ดินแปลงนี้เจ้าของขายเองเลยนะครับผม ขออนุญาตนะครับ ย้ำพิกัดกันอีกรอบหนึ่งเนาะ พิกัดที่ดินแปลงนี้นะครับ อยู่ที่ตำบลหนองประดู่ อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เดินทางง่ายมากจากกรุงเทพนะครับ วิ่งเส้นสุพรรณบุรีเนาะ มาเข้าอู่ทอง จากเซ็นทรัลเวสเกตมาถึงที่ดินเนี่ยประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่งถึง สอง ชั่วโมง แล้วแต่ความเร็วของแต่ละท่านนะครับผม โปรโมชั่นนะครับ ฝากไว้ด้วย แปดแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ สิบสอง เดือนนะครับ รีบเลยนะ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ สิบสอง เดือนนะครับ แปลงนี้ออกไวแน่ๆ สำหรับ ท่านใดที่สนใจเรียนเชิญนะครับ ยินดีพาชมนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอฝากช่อง YouTube ของผมไว้ด้วยเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับผม ผมจะมีคลิปวิดีโอมีที่ดินสวยๆมาแนะนำนะครับ ให้ทุกๆท่านตลอดเลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยเนาะ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ